ราศีกุม ในส่วนของการงานนะคะ จะเจอหัวหน้าหรือว่าเจ้านายเนี่ยจับตามองเราเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเดินทาง เพราะว่าในเรื่องของการงาน เช่น การไปออกสำรวจตลาดหรือว่าออกไปหาลูกค้านะคะ สำหรับการเงินค่ะ การเงินราบรื่นดีนะคะ ใช้จ่ายได้สบาย แต่ว่าระวังจะเสียเงินไปกับการซ่อมรถหรือว่าค่าเดินทางที่มากขึ้นนะคะ ในส่วนของคนโสดค่ะ จะมีคนถูกใจเข้ามาจีบเนาะ บอกได้เลยว่าสโลแกนครบเลย หล่อสายเปย์มีรถขับนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ หากมีเวลาเนี่ยก็ควรจะจัด plan ไปเที่ยวกับคนรักเพื่อสร้างสีสันให้กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หากมีปัญหาอะไรกันเนี่ยให้ระวังนิดนึงในการใช้อารมณ์ที่รุนแรงจนเกินไป พยายามมีเหตุผลต่อกันแบบให้มากๆนะคะ ใจเย็นๆแล้วค่อยๆคุยกันจะดีกว่าค่ะในส่วนของสุขภาพนะคะ จะมีปัญหาสายตาที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็อาหารไม่ย่อยอาจจะมีอาการที่แบบไม่ค่อยสบายท้องเท่าไหร่ค่ะ